ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับนี่ครับ มื้อเจ้ามื้อเจ้านี้ลุงเด่นมีเมนูอาหารอาหารเมืองเมืองแต่ครับเป็นเมนู ส้าบ่าแต๋งครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้กินมาเมินเหมือนกันนะครับส้าบ่าแต๋ง ส้าบ่าแต๋งกินกับจิ้นทอดนะครับ จิ้นทอดหมูทอดครับ ส้าบ่าแต๋งนี่เป็นอาหารโบราณตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายครับทำง่ายๆมากแต่ว่ารสชาติก็ ถือว่าถูกปากคนสำหรับคนเหนือครับ ถ้าคนภาคอื่นเห็นว่าเอ๊ะแปลกๆกินอะไรง่ายจังแต่ว่า มันง่ายแต่มันก็ถูกปาก ถูกปากชาวบ้านเขากินกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายครับมีพริกขี้หนู ย่างไฟอ่อนๆนะครับ กระเทียม แค่นี้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของมันคือน้ำปูนะครับ น้ำปูนี่คือ ใจปูนา เอาไปตำเอาปูนามาเยอะๆตำตำแล้วก็เอาบีบเอาแต่น้ำมันนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งไฟเคี่ยวจนให้มันเป็นเป็นก้อนอย่างนี้นะครับจากจากน้ำปูครับกลายมาเป็นก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ดูวิธีการซอยบะซอยบ่าแต๋งนะครับส้าบ่าแต๋งครับอาหารเมืองล้านนาเขาครับ ครับวิธีทำก็ มีดปาดบะแต๋ง ผ่าครึ่งเลย นี่เป็นบ่าแต๋งบ้านเลยครับนี่บ่าแต๋งนี่จะ เก็บมาสดๆจากสวนครับบ่าแต๋งบ้าน ก็ ใจจอดนะครับขูด นะ ขูดเอาข้างในมัน ขูดเบาๆนะครับ ขูดเอาข้างในมันนะ ขูดเอาเม็ดเอาเนื้อมันนี่ครับ ขูดเรื่อยๆนะครับขูดออกให้หมดเลย ส้าบ่าแต๋งครับ ถ้าคนเหนือได้กินก็คือว่าเขาจะจะรู้จัก มันจะ กินกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับมาเดี๋ยวผมขอตัวขูดครับ ครับ พอขูดเรียบร้อยลักษณะก็เป็นแบบนี้ครับ พอเราซ่าเสร็จเราก็จะใส่ผักไผ่หอมด่วนครับ อ่าเดี๋ยวก็ ตุเรียนทำให้ดูครับใช้ไปกันตำนะครับ ครับวิธีการทำก็ใส่กระเทียมลงไป ผมเลือกใจกระเทียมสดครับ เทียมสดแล้วก็พริก แต่ไม่ต้องใส่พริกเยอะนะครับเพราะว่าบ่าแต๋งกับพริกมันไม่ค่อยเข้ากันมันจะเผ็ดเผ็ดเกินนะครับ มันทำง่ายๆเลย แต่ว่า กินกันมาตั้งแต่ บรรพบุรุษแล้วครับ ส้าบ่าแต๋ง บางตีก็ใส่กะปิหน่อยนะครับ ใส่กะปิหน่อยก็ได้แต่ผมบ่ใส่เอาผมใส่กัน แบบน้ำปูนะครับนี่ครับใส่ บ่าแตงลงไป ของกินเมืองครับส้าบ่าแตง ใส่ ครับ <coughs> ใส่แค่นี้มันก็ใส่น้ำปู น้ำปูทุกวันนี้มัน มันปลอมเยอะนะครับต้องหู้แรงที่ไปที่มานี่อย่าทำเองครับ ครับ กินกับจิ้นทอดหมูทอดครับ หน้าตานี่มันก็ถ้าคนไม่เคยเห็นไม่รู้จักก็จะว่า ทำไมมันดำปีอย่างนั้นกินได้เลยแต่ว่ารสชาติ ก็ถูกปากคนเมืองครับ เมนูนี้ต้องเน้นคนเมือง ครับเติมน้ำปลาลงไปนิดนึง แล้วก็ผงชูรส แค่นี้ครับเดี๋ยวผมตักให้ดูครับ ครับหน้าตา <coughs> นี่ครับหน้าตาของส้าบ่าแตงครับใส่น้ำปูแล้วก็ ใส่ผักไผ่หอมด่วน ลงไป ซ่านี่ปกติเขาจะใจห้องกับว่าซ่านี่ใจกับจิ้นครับซ่างัวซ่าควายครับ แต่ว่า คนเฒ่ามันก็ตั้งชื่อว่าส้าบ่าแตง แต่บ่ฮู้ว่าเพราะหยังครับ ส้าบ่าแตงใส่น้ำปูครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ <coughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็จิ้นทอด กับจิ้นทอดจิ้นปิ้งครับ เดี๋ยวมันเจ้าโรงเรียนก็จะซัดนี่นะครับ จิ้นทอดนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวรอติดตามครับ ครับนี่ครับเป็นอันเสร็จพิธี ส้าบ่าแตงสูตรคนเมืองครับ กินกับจิ้นทอด จิ้นทอดหมูทอดแล้วก็ ปลาหมึกย่างครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูเลยครับ นี่ครับของกินคนเมืองบ้านเราครับ ครับชิมกันนะครับ ส้าบ่าแตง กับหมูทอด แม่นครับ ครับสาระแหน่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ อืมเนาะ ปลาหมึกย่าง อืมพอครับ ครับ บ้านไผ่มีน้ำปูก็ลองไปทำดูนะครับ ส้าบ่าแต๋งใส่น้ำปูครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ เจ้านี่พามาทำส้าบ่าแต๋ง ทอดจิ้นครับ อร่อย